ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนมาดูอีเวนต์ สถานที่กิจกรรมน้องโล่2ก็ไม่ใช่ <laughs> ก็คือจะมาพาทุกคนมาดูกิจกรรมน้องโล่2นะครับผม ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมเป็นที่อีเวนต์ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ขอโทษทุกคนด้วยครับผมที่หายไปนานไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำคลิปลงเลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาดู อีเวนต์กันก่อนว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม อีเวนต์น้องโล่ โอเคอีเวนต์น้องโล่2นะครับผมก็จะมีกาชาให้เพิ่มเข้ามาใหม่ ประมาณนี้เลยจะมีชุดน้องโล่สวยๆเลย แล้วก็จะมีบอสนะครับผมเป็นบอสธาตุมืดตัวนี้ ที่ให้เราไปตี น้องโล่ก็คือเราต้อง ตีจนแบบว่า เอาทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม โอเคเหรียญตาที่เราจะได้ในแต่ละวันครับก็จะมี login เข้าเกมก็จะได้ ยาแห่งชีวิต1นะครับผม แล้วก็ on 1ชั่วโมงได้ EP 50% แล้วก็ ปราบบอสอีเวนต์ก็จะได้อีก30 orb นะครับผม 30 เศษ orb โอเค ในเรื่องของอวตารอีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนเรื่องอาวุธที่ drop จาก อีเวนต์นะครับผมก็จะมี หลายชิ้นเลยด้วยกัน ซึ่งคิดว่าเป็นของดีเลยแหละ โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูอาวุธ อันแรกจะเป็นดาบมือเดียวนะครับผม ดาบมือเดียวก็จะเป็นแบบนี้ ดาบสั้นๆที่ๆส่วนออฟนะเป็นธาตุไฟนะครับผมก็จะมี MATK ให้เจาะเข้าเวท แล้วก็จะมีขีระยะใกล้ก็ถือว่าโอเคเลย สำหรับสาย ดาบเวทนะครับผมก็สามารถมาแลกไว้ได้ ต่อมานะครับผมจะเป็นสนับมือ ซึ่งสนับมือก็โอ้โห สวยมาก <laughs> เป็นมีดยาวนะครับผม ส่วนออฟจะเป็นสายตีไวคิแล้วก็เป็นธาตุน้ำนะครับผม ต้านธาตุมืดลบ 30% โอเคต่อมานะครับผมก็เป็นส่วนของปีก ซึ่งปีกนะครับก็จะเป็น หนังจะบอกหนังสือดีไหมเนี่ย เป็นหนังสือนะครับผม ที่ลอยๆอยู่ ส่วน ออฟนะครับก็จะเป็นไร้ธาตุ30นะครับบวก MP บวกไล่ ประมาณ 2,000 เลยนะครับเนี่ยเร็วมาก แล้วก็ทำลายป้องกันแล้วก็ไล่ธาตุอีก ลมความ โอเค แล้วก็ ดาบ โอเคอันนี้เป็นดาบ แล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นคาตานะนะครับผม คาตานะ ก็จะเป็นอาวุธเจาะเข้า 40 แล้วก็จะมี ATK ให้นะครับผมพลังโจมตีด้วยอาวุธอีก 12 อัตรา critical 200% ลบ Hex ด้วยนะครับผม ถัดมาจะเป็นโล่นะครับผม จะเป็นโล่น้องโล่อย่างนี้เลย ซึ่งโล่นะครับจะบวกการ์ดอย่างละ 40 นะครับผม แล้วก็บวกเลือดอย่าง แล้วก็จากนั้นจะบวก ต้านทางต้านเวท แล้วก็อาวุธอย่างละ 20 นะครับผม ลดการระเบิด 50 แล้วก็ ต้านภาวะผิดปกติอีก 10% แล้วก็ถ้าตีบอสครับก็ยังมีโอกาส drop สีด้วย แปลว่าจะมีโอกาส drop สีของอาวุธต่างๆนะครับผม โอเค สำหรับคนที่อยากรู้ก็เข้ามาตรงด้านในตรงนี้เลยนะครับผม ที่เมืองโซเฟียกับน้องโปรทำตรงนี้เลย ก็จะไป drop อาวุธด้านในนี้นะครับผม เข้ามาสถานที่อีเวนต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วนน้องโปรทำสีดำตัวนี้จะเป็นจุดแรกของอีเวนต์ พอเรามาแลกของอีเวนต์ครับก็จะมีตัวนี้ก็คืออาวุธที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับผม ที่ผ่านมา โอเค ท่าเต้นครับก็จะเป็นท่า pose ต่างๆของตัวละครในเกมนี้ก็ทุกคนก็ไปหาดูได้ โอเค ส่วนที่ของให้แลกก็ถือว่าโอเคเลย <coughs> ซึ่งก็มีเยอะเลย อุปกรณ์ตัดเย็บ 100 ชิ้น ไม่ใช่ 50 ชิ้นนะครับผม ตัววาร์ปอีก 100 สำหรับผู้เล่นใหม่ก็เหมาะเลยนะครับผม เอาไว้เดินเกมได้ จะมีกระจกทบทวนเป็นหนังสือเกี่ยวกับพวก re status นะครับผม แล้วก็จะมีหนังสือลิเวล่า หนังสือเวล หนังสือ drop หนังสือทั้งเวลทั้ง drop ป๊อปทิวเอาไว้เป็นสัตว์เลี้ยง ค่าถลุง point ต่างๆ ส่วนตรงนี้นะครับผม จากที่ผมไปดูมานะครับ ถ้าหากว่าเราใช้ point ครบ 10,000 point ขึ้นไปนะครับผม เราก็สามารถเปิดตรงนี้ก็คือจะเป็นการเจาะ 1 รูนะครับผม ของอาวุธเกือบทุกชนิด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ก็คือจะเป็นการเจาะอาวุธ โอเค ใครก็สามารถมาแลกได้ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมก็จะขอแลก ของหลักๆเลยก่อนตัดเย็บ แลกไปเลย อุ้ย นานจัง ผมไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้ <laughs> โอเค ก็จะมีของให้แลกตัวนี้นะครับผม ทุกคนก็สามารถเข้ามาได้ ซึ่งก็ สามารถเล่นได้ไม่จำกัดครับ ตอนเก็บ point นะครับผม เราก็เล่นได้เรื่อยๆเลย ก็สำหรับคนที่ขยันก็มาฟาร์มเก็บไว้ได้นะครับผม 40 ปอนด์ 45 46 47 48 90 โอเค ก็ได้หมดแล้ว โอเค ทุกคนก็มาแลกไว้ได้นะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็น ดูการจัดอันดับตัวนี้ครับ จะเป็นจัดอันดับของคนที่เยอะที่สุดนะครับผม ก็แต่ละสายต่างๆ เยอะมากนะครับผม damage แต่ละคนเวอร์มาก 1,000 กว่า โอเค ส่วนของผมก็จะเล่นเป็นสายธนู สายธนู โอ้ไม่น่าเชื่อติดอันดับเฉย อันดับ 20 150M แล้วก็ธนูมือเปล่า ก็ 170M ซึ่งถ้าเป็นสายธนูลูกธนูนี่ไม่ไหวครับผม 500M แต่ไม่แน่นะครับ ถ้าหากว่ามีซับให้ก็อาจจะถึง โอเค ก็โห หลากหลายสาย โอ้โห สายหอก 1,500 เลย สุดมากครับผม ก็ลองดูครับผม สำหรับใครที่อยากติดอันดับก็มาลองดูได้ โอเค เรามาจะพูดถึงเรื่องตีบอสกันดีกว่า ตีบอสนะครับผม ก็จะเป็นบอสตัวนี้ น้องจะเป็นน้องธาตุมืดนะครับผม น้องโร่ โอเค challenge ประจำกิจวัน ซึ่งใน1วันนะครับในประมาณ3วันนะครับ จะรีทุกๆ3วัน ก็คือจะมีทำ damage ถ้าได้ damage เยอะนะครับผม ก็จะได้ point แล้วก็อันดับ1ฐานะป้องกัน ก็คือป้องกัน3ครั้งนะครับผม จะได้300 point แล้วก็จะมีไม่ติดสถานะผิดปกตินะครับผม ได้รอบละ10นะครับ สูงสุดที่30รอบ แล้วก็ไม่ใช้ item พลังชีวิตไม่หมดก็จะเป็น30รอบเหมือนกันนะครับผม ก็คือเราไม่ตุยในสนามรบ กินอาหารก่อนเข้าร่วม แล้วก็ติดตั้ง register ก่อนเข้าร่วมนะครับผม register คืออะไร register ก็คือจะเป็นในส่วนของตรงนี้ ด้านล่าง character นะครับผม register ก็คือส่วนนี้ โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาลองตีบอสกันดูเลย โอ้ สำหรับใครที่จะมาตีกันมาตีได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นอีเวนต์ทุกคนดู ซึ่งจะรอดหรือจะไม่รอดอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ซึ่งจากที่ลองตีมาหลายรอบแล้วก็โอเค บอสก็ไม่ได้ โหดมาก แต่ว่าบอสจะเป็นแบบ ยืนนิ่งๆให้เราตี ที่จริงมันก็ยืนไม่นิ่งหรอกนะ มันก็จะมี skill บอสต่างๆ แต่ว่ามันก็จะมีแท้งที่แท้งให้เรา โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะหา เพื่อนเล่นด้วยสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับผม จะหาแท้ง เข้ามาในทีมเพื่อที่จะได้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับผม ซึ่งถามว่าเราไปคนเดียวได้ไหมสามารถไปคนเดียวได้นะครับผมสำหรับคนที่จะมาเล่นก็ลองมาเล่นดูได้ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมขอหาทีมก่อนนะครับผม ไม่เห็นมีแท้งมีอะไรเลย เอ๊ะ ชื่อนี้คุ้นๆ รู้สึกว่าจะหาแทงยากเหมือนกันนะครับเนี่ย แทง โอเค ถ้าไม่มี DPS เราก็จะเอา DPS ไปอีกเลย โอเค ตอนนี้ผมก็สปาร์ตี้เอา ซับ257 โอเค อันนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะครับผม แล้วก็ไปกันเลย Are they ready? เหลือ 1,000 นาที เตรียมการรีเซ็ต 1,000 นาทีก็ประมาณ 12 ชั่วโมง โอเค งั้นผมก็ต้องรีบเก็บ สำหรับใครที่ยังไม่เก็บก็มาเก็บ point ได้นะครับผม ชีวิตน้องโล่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้โห เปิดบาร์ ทุกคนก็จะแบบ โอ้โห ดูเล่นแบบสุดๆนะครับผม อุ้ย โดนบอสเลง โนแทงอีกแล้ว เล่นยากเลยครับตอนนี้ รู้สึกว่าแทงจะดึงเฮกไม่อยู่นะครับผม ผมได้เป็นคนดึงเฮกแทนนะครับ บอสสกิลรัวๆเลย ไปโอกาสได้เล่นเลย ครับผม เราก็จะเข้ามาทั้งหมด 4 ทีมนะครับผม ก็ประมาณ 16 คน โดยประมาณ ทุกคนก็จะช่วยกันตีอย่างนี้นะครับผม ก็จะมีแรงต่างๆ น้องก็จะ drop ชุด drop โล่อะไรมานะครับผม เยอะเลย ตอนนี้เล่นยากนะครับผม เนื่องจากว่าแท้งเราเหมือนจะไม่มี ก็เลยแบบ ยืนไม่อยู่เลย ไม่รู้จะยืนยังไง โอ้ my god ชาร์จคอร์ดเฟีย โอเค ตอนนี้เล่นยากนะครับผม ก็ทุกคนก็ลองหาตี้หาทีมมาที่เป็นทีมของตัวเองนะครับ แล้วก็จัดตีพันธมิตรมาลองลงดู ก็ถือว่าสนุกเลย ทุกคนจะมีเวลาตีแค่3นาทีนะครับผม ซึ่ง3นาทีก็ถือว่าเยอะมาก คุณมีเวลาในการตีแค่3นาที คุณจะทำ damage ได้เท่าไหร่ คุณก็มาลองวัด damage ตัวเองดูนะครับผม อันนี้จะเป็นของสาย DPS ล้วนๆเลย คือใครที่ทำสาย DPS มาก็จะถือว่าดีเลยตรงกับอีเวนต์นี้พอดี แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ทำมาก็ อาจจะต้องเล่นแบบเป็นสายแท้งหรือว่าอะไรนะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นวัดตัว damage นะครับผม ถามว่าเลือดมอสจะหมดเท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะผมยังไม่เคยตั้งแต่ตีมาผมยังไม่เคยเห็นน้องตุยเลย อย่างมากก็เลือด30 40หลอด ก็คือไม่ลดไปเกินนี้แล้ว ถามว่าน้องมีเกาะไหม อันนี้รู้สึกว่าก็จะมีเกาะด้วยนะครับผม เพราะตีจากตัวแล้วแบบน้อง จะ damage จะเพิ่มจะลดก็ ถ้าหากว่าเจาะเกาะแล้วรู้สึกว่า damage จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาดู damage ที่เราทำกัน โอ้โห ไม่มีใครทำอะไรเลย ถนัดป้องกัน พลังสนับสนุน โอเค ทีมเราได้ไป2ที่เลย damage นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 240M ก็ทุกคนก็ไปหาทำได้ บรรลุเป้าหมาย โอเค ด้านล่างจะเป็นอีเวนต์นะครับผม point จะอยู่ตรงนี้ข้างบน โอเค การเล่นบอสก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่จะไม่เล่นก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้สำหรับอีเวนต์ ของน้องโล่2นะครับผม ก็เข้ามาเก็บ ได้ ซึ่งก็มีเยอะเลย สิ่งที่เราต้องควรเก็บไว้นะครับผม แลกเก็บไว้ แลกของเก็บไว้ อะไรประมาณนี้ โอเค สำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่มีแล้ว ผมก็จะขอลาทุกคนตรงนี้นะครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันอีเวนต์ใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ